สวัสดีครับสายช่างทุกท่าน วันนี้พอดีได้มีเครื่องมือมาใหม่นะครับ นี่ครับตัวนี้ เพิ่งสั่งมานะครับสดๆร้อนๆยี่ห้อนี้นะครับ จาก Shopee เผื่อท่านใดดูแล้วสนใจก็หาดูเอานะครับ ในราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมดูบางเจ้านี้แรงครับ สั่งจากนอกก็แปดร้อยก็มีบางร้าน พันกว่าก็มีนะครับตัวนี้นะครับ จะดูว่าได้อะไรมาครับผมได้มาในราคา รวมรวมส่งนี้ก็ สองร้อยห้าบาทนะครับจาก Shopee นะครับมาดูกันว่ามันจะใช้งาน ยังไงหรือว่าเป็นยังไงครับนี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่าดูรีวิวเขาแล้ว น่าจะดีนะครับ ก็เลยเอามาเสิร์ฟๆผมก็แกะมาบ้างแล้วล่ะ ครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับสองร้อยห้าบาท เดี๋ยวดู นี่ครับ บูชัว นามบัตร แล้วก็นี่เป็น คู่มือนะครับผมว่า น่าเชื่อถือครับน่าเชื่อถือ ดูแล้ว นี่ครับมีมี คิว อาร์ code ด้วย อืม นี่นะครับ หมดแล้วครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ พระเอกของเรานะครับไม่ได้ใช้แบตใช้อะไรนะครับ ผมดูแล้วนี่ครับดู ดูเนื้องานนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ เนื้ออันเนื้องานเขาดีมากเลยครับ แต่ตูดนี่เป็นอย่างนี้นะครับไม่มีฝาปิดนะครับ ถ้าออกก็น่าจะ นี่นะครับผมยังไม่เคยลองออก น่าจะดันมาจากทางนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ มีน้ำหนักด้วยครับน้ำหนักดีด้วยนะครับ ไม่มีรูนะครับตรงกลางเป็นหัวทอกนะครับแล้วก็ พวกเดี๋ยวออกมาให้หมดเลย นี่ครับ ของแบน แบนมีหลายขนาดนะครับ อืม นี่แค่นี้ มีน่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหกอัน สิบสองหัวนะครับ นี่ครับ น่าจะแข็งแรงนะครับ เป็นแม่เหล็กด้วย นะครับเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นะครับแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี้ ตอนเนี่ยตอนแรกผมมาเนี่ย ว่าหมุนหมุนไม่ค่อยได้นะครับโอ้มันแน่นมากตอนนี้ ปรับนี่มัน มันแน่นดีเหลือเกินนะครับนี่เออพอพอ ลองสักพัก เออได้ได้นะครับ มันจะตัวเนี้ย อืม อันนี้หัวทอก นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอ้โหแน่นปึ๊กเลยไม่มีหลุดนะครับนี่เสียบแล้วถ้าจะออกก็ ไหนล่ะเอาตรงนี้นี่ลงอ่าลงเอาออกได้ แต่ถ้าเสียบเข้านี่ก็จะ อ่าผมจะเสียบให้ดูนะครับ อืม อืมไม่มีโยกเลยครับ แต่ตัวนี้อยู่กลางนะครับตัวนี้ยังยังไม่ฟรีนะครับปรับปรับให้มันแน่นแบบ แบบใช้งานอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราปรับไปทาง นี้อ่ะปรับไปทางนี้ อ่าปรับนี่ ก็จะเป็น ขันเข้านะครับขันเข้าอ่ะฟังเสียงครับ อืมเสียงเงียบมากเลย ขันเข้านะครับ แล้วก็ถ้าปรับไปทางนี้ อ่าแก๊กหนึ่งก็ขันออกนะครับ นี่ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ ไม่ผิดหวังครับกับราคานี้ผมว่า เกินราคานะครับเพราะว่า ดู ถ้าตัวอื่นก็ไม่เคยลองนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนี่ไม่เคยลองแต่ถ้าร้อยกว่าบาทถ้าไม่ใช่ตัวนี้ครับผมเคยลองแล้วมันเป็นก้องแก้งก้องแก้งเป็นคอนคอนเป็นโยกโยกแต่นี่มัน อืมนี่ครับตัวนี้ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นสแตนเลสหรืออะไรนี่แหละ นี่พลาสติกสแตนเลสหรือพลาสติกชุบผมว่าเป็น น่าจะดีครับตัวนี้ อืม นี่เป็นเหล็กครับดูดดูดเป็นเหล็ก น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า ตัวนี้พลาสติก เนื้องานเขาละเอียดดีครับ ว่าเกินราคาครับถ้าใครที่ชอบแบบของ นี่ไขควงไฟฟ้าเลยเนี่ย เสียงประมาณนี้ อืม เสียงหวานเลยครับ อืมเสียงหวานครับ แล้วก็ปรับอืมปรับแน่นๆดีครับปรับแล้วมันไม่ค่อย ตัวนี้ไม่ค่อยคลอนครับ แน่นเอียดเลย ลองไปหาดูเอานะครับ เผื่อใครสนใจใน Shopee นะครับ ตอนนี้ผมได้ใน Shopee ดูเนื้องาน เวลาใส่ก็น่าจะนี่ ไม่พกกลัวอย่างเดียวนะครับ กลัวหายครับ เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นไม่ได้แล้วครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราเนี่ย เห็นแล้วเป็นยืมยืมแล้วเป็นหาย ไม่หายก็พังสองอย่างครับ แต่ว่าก็ไม่ได้โอ้มีมีน้ำหนักพอประมาณนะครับ มีน้ำหนักครับ ถ้ารวมถ้ารวมพวก ลูกต่างๆนี่ครับ มีน้ำหนักนะครับ คุ้มครับ คุ้มครับ แนะนำ แน่นเลยนี่ ไม่ออกเลยครับ จะเสียบมา เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ แทบจะไม่คอนเลย ถ้าใครไม่ถนัดก็ปรับไว้ตรงกลาง แค่นี้แต่ตรงกลางมันก็จะเป็น ตายเลยครับ แบบไม่ต้องฟรีไม่ฟรีไม่อะไรเลย นิดหนึ่ง แต่ก็ดีครับ ดีดีดี เสียงไม่ดังนะครับ ตอนแรกตกใจนึกว่ามันใช้ไม่ได้ มัน มันต้องใช้แรงนิดนึงมาใหม่ๆครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดีๆครับ ชอบครับ ชอบครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม